ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ครับถวายความเคารพ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอโอกาสพระเถรานุเถระ ท่านพระนวกะ สามเณร แล้วก็ขอ เจริญพรนะญาติโยมทุกท่าน สาธุได้โยมนะ โยม กั้นหายใจนะ นะ ก็ก่อนอื่นนะก็ วันนี้ก็วันที่สองของปีนะเราถือว่าเป็นวันที่สองของปีสองมกราคม ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะกับญาติโยมทุกๆท่านนะ ก็ดีแล้วแหละนะเราเริ่มต้นปีเนี่ยด้วย ความดีใช่ไหม ความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธศาสนาเนี่ย สอนบอกใช่ไหม ที่บอกเนี่ยก็เพราะว่า พระพุทธเจ้าท่าน ได้ผ่านการปฏิบัติมาแล้วนะจนเกิดสภาวะทางใจที่เรียกว่าหลุดพ้นนั่นแหละ แล้วก็เอามาสอนพวกเรา ทีนี้เนี่ยก็หลายๆท่านนะเวลา เรา มาวัดหรือว่าเวลาขึ้นปีใหม่เนี่ยเราก็จะตั้งจิตดีๆใช่ไหม เพื่อที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ หรือว่าจะแก้ไข สิ่งที่มันผ่านไปแล้วในปีเก่าๆเนี่ย นะปรับปรุงให้มันดีขึ้นใช่ไหม อย่างอาตมาเนี่ยก็นึกถึง ตอนเด็กๆโยมคือบ้านอาตมาเนี่ยอยู่แถวชายทะเล อยู่หัวหิน นะทีนี้เนี่ยเมื่อเวลาเราเดินลงทะเลเนี่ยโยมเล่นน้ำทะเลเนี่ย เราก็ลงเดินลงไปปกตินี่แหละนะ พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยอาตมาเล่นนานเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยนะ พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยเราก็นึกว่าเราอยู่ที่เดิมไงโยม แต่พอมองกลับไปที่ฝั่งอ่ะมันทำไมโยม มันเลื่อนไปแล้วใช่ไหม มันเลื่อนไปแล้วใช่ไหม มันถูกกระแส คลื่นของทะเลเนี่ยซัดไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย บางทีเราก็เล่นอยู่กับเพื่อนเนี่ยแหละเล่นไปเล่นมาผ่านไปชั่วโมงพอเวลาแม่มาเรียกหรือว่าเพื่อนๆมาเรียกเนี่ยอ้าวทำไมไปอยู่ตรงนู้นไกลจังเลยนะ จริงๆเขาอยู่ที่เดิมใช่ไหม แต่เราเนี่ยไกลไปเองใช่ไหม มันก็อาจจะเปรียบเทียบเหมือนเวลาเราอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย ชีวิตคนมันก็เหมือนกระแสชีวิตที่มันผ่านมาแล้วผ่านไปเรื่อยๆมันไหลไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีเนี่ยเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยมันได้พาเราไปยังจุดไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าเนี่ย ทีนี้ วันหนึ่งเนี่ยก็จะมี ผู้ชายคนหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยแหละนะ ได้ ฉุกคิดอะไรบางอย่างจน ไปทำกิจกรรมกิริยาบางอย่างก็คือปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร จนบรรลุเนี่ย แล้วก็วันหนึ่งใต้ต้นโพเนี่ย ได้สำเร็จคือบรรลุเข้าใจธรรมะแล้วก็เอามาสั่งสอนใช่ไหม ทีนี้ในโอกาสปีใหม่เนี่ย อาตมาก็เลยนี่แหละนะเป็นสิ่งที่เราควรจะเอามานั่งคุยกันเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้พวกเราเนี่ยพัฒนาตัวเอง อย่างที่เราเคยได้ยินกันประจำเลยก็คือสามเรื่องก็คือหนึ่งในเรื่องของศีลใช่ไหม สองคือสมาธิ สามก็คือปัญญา จริงๆเนี่ยพวกเราเนี่ยอยู่ในยุคนี้พศนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย การศึกษาเนี่ยก้าวไกล เราได้รู้แนวคิดของคนทั่วโลกใช่ไหม บนปลายนิ้วเลยอยากรู้อะไรเรากด Google ใช่ไหมเราสามารถไปเรียนสามารถดู YouTube มีวิดีโอที่สอนมีมหาลัยดีๆเขาอัปโหลดเขาสามารถสอนออนไลน์เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดต่างๆมันเยอะไปหมดเลยใช่ไหมแล้วก็ดีด้วยนะ แล้วอาตมาก็เข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยทุกท่าน สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยพอเวลาเราลองสังเกตนะพอเวลา เราใช้ชีวิตเนี่ยตามแนวคิดตามหลักปฏิบัติอะไรบางอย่างที่เราถือว่าดีแล้วมันก็ดีจริงๆเนี่ย แต่บางครั้งเนี่ยพอมันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันมากระทบ กระทบเราเนี่ยกระทบในเรื่องของอัตตาของเราใช่ไหมกระทบศักดิ์ศรีของเราเนี่ย แล้วมันพอมันกระทบมันไม่ได้กระทบเปล่าไง มันพาความเร่าร้อนใช่ไหม มันพาความทุกข์ร้อนณขณะนั้นๆเนี่ยมาให้เราเนี่ยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยความรู้ต่างๆหรือว่าวิธีคิดต่างๆเนี่ย มันอาจจะดีแต่พอเวลาประสบปัญหาจริงๆที่มันเป็นเรื่องภายใน เป็นเรื่อง อัตตาเป็นเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยเรามันแพ้มันตลอดเลย ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เห็นตรงนี้นะ ท่านก็เลยเอามาสอนพวกเราเนี่ยอย่างในเรื่องของศีลเนี่ยเป็นเรื่องของพฤติกรรมเป็นเรื่องของทางกายวาจาความสะอาดทางกายวาจา เพราะว่ามนุษย์เมื่อก่อนเนี่ยเวลายังไม่รู้ความจริงยังไม่รู้อะไรเนี่ยก็มักจะเพ่นพ่านทางพฤติกรรม แล้วก็หาความสกปรกความที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องกายและวาจาของพวกเรา เราบอกว่าเรื่องศีลเนี่ยจริงๆเราก็ฟังกันมาตั้งแต่เด็กเนาะเราฟังกันมานานแล้ว ว่าศีลมันคืออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเราเข้าใจคำว่าศีล ในฐานะที่มันทำให้เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า ทำให้เราได้ความสุขในด้านของศีลให้มันมีความสุขเหนือกามอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของศีลเนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ทางพระอาจารย์สมโชคท่านก็พูดไปแล้วนะก็คือ หลักการก็คือเรารักษาศีลเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราต้องการให้จิตใจเราเนี่ยมีฮิริโอตปะ ฮิริโอตปะเนี่ยมันคือความละอายแก่ใจในการทำบาป แล้วก็ตระหนักถึงผลลัพธ์ในการทำบาปที่พวกเราได้ก่อเอาไว้ ไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะตระหนักแล้วก็ใส่ใจอยู่เสมอ การรักษาศีลเนี่ยถ้ารักษาแล้วเนี่ยมันจะสร้างความสุขเขาเรียกว่าศีลสุขอะนะสุขที่มาจากการรักษาศีลสุขที่เกิดจากความเย็นในระดับพฤติกรรมทางกายและวาจา เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของศีลเนี่ย ในปีใหม่นี้เนี่ยก็อยากจะมีคำสองคำก็คือหนึ่งก็คือเวลาเรามาวัดเนี่ยพระจะชวนเราสมาทานศีล สมาทานเนี่ยมันแปลว่าการที่เราถือเอา แบบฝึกหัดบางอย่างที่จะแนะนำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเกี่ยวข้องกับเรื่องศีลเนี่ยให้เราสมาทานนะโยมนะ สมาทานคือการถือเอาแบบดีๆถือเอาแล้วชีวิตมันดีขึ้น เมื่อถือเอาแบบสมาทานเนี่ยชีวิตจะมีความสุข แต่ทีนี้ก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งไม่เข้าใจถือศีลเหมือนกันแต่ว่าถือเอาไม่ดี คำว่าถือเอาไม่ดีเนี่ยภาษาบาลีเขาเรียกว่าอุปาทาน นึกออกไหมมันจะมีคำว่าสมาทานกับอุปาทานนะ บางคนเนี่ยสมาทานศีลส่วนบางคนเนี่ยอุปาทานศีล คือคนหนึ่งเนี่ยถือศีลด้วยดีเมื่อถือแล้วชีวิตเจริญขึ้นมีความสุขไม่ยึดมั่นถือมั่น มากจนเกินไป ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอุปาทานศีลคือถือเอาเหมือนกันแต่ว่าถือเอาแล้วยึดถือ ยึดไปยึดมาเกิดเป็นตัวเป็นตน เกิดเป็น เขาเรียกว่าฉันดีกว่าเธอนะ ฉันเข้าวัดบ่อยกว่าเธอนะ ฉันรักษาศีลนะฉันสมาทานศีลห้านะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลูบคลำไม่ดีแล้วก็ถือเอาไม่ดีสักวันมันก็จะบาดมือ นะถือเอาไม่ดีนี่คือเรื่องของศีลนะ ก็นี่คือเรื่องของศีลต่อไปก็ อีกเรื่องหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านท่านบอกก็คือเรื่องของสมาธิ เรื่องของสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไว้พัฒนาในระบบของจิตใจ จริงๆเนี่ยอย่างพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรท่านเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยังเนี่ย ท่านได้สอนท่านได้เพียรแล้วใช่ไหม เวลาเราทำสมาธิเนี่ยเราก็ทำกันทุกคนแหละแล้วเราก็เรียนครูสมาธิแต่ว่าเราก็ทำกันบ่อยแล้ว แต่พอทำไปทำมาเนี่ยบางทีเนี่ย เรา ทำแล้วเนี่ยบางทีมันก็หวังจะได้ความสุขแล้วก็เอาแต่จะปฏิเสธความทุกข์อะใช่ไหม เราจะยึดมั่นแต่ในสุขเวทนาแล้วก็มุ่งมั่นที่จะปฏิเสธแต่ความทุกขเวทนาเนี่ย วันหนึ่งมันก็เลยไม่สงบสักทีไม่สุขสักทีก็เรามัวแต่จะเอาสิ่งหนึ่งแล้วก็ปฏิเสธสิ่งหนึ่งเนี่ย มันก็เลยไม่ไปไหนสักทีใช่ไหม ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนหลายๆท่านท่านก็สอนนะอาตมาชอบคำสอนนี้มากท่านบอกว่าเวลาทำสมาธิเนี่ย ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ความสงบเนี่ย มันก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่มันมักจะผิดหวัง แต่ว่าเราควรจะตั้งเป้าหมายวิธีการเรียนรู้มากกว่า หมายความว่าเวลาเราพุทโธพุทโธหรือว่าใครดูลมหายใจเนี่ยแต่ว่าถ้าวิธีการพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยคือใช้คำบริกรรม ในระหว่างที่เราพุทโธพุทโธพุทโธไปเนี่ย มันเป็นปัจจุบันใช่ไหม มันเป็นการตั้งสติเราทุ่มเทความสนใจอยู่ที่พุทโธคำเดียวมีความสดใหม่ในทุกคำของพุทโธไง เราไม่ได้ไปมองอะไรที่แบบว่าจะต้องสามสิบนาทีรอเลิกรอระฆังกิ้งหมดเวลาไม่ใช่แต่เรากำลังเดินไปทีละก้าวและทุกก้าวของเราเนี่ยเป็นการเรียนรู้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนวิธีนะในการพิจารณาเป็นแบบนี้เนี่ย ที่จะไม่ได้มุ่งไปที่ความสงบแต่ว่าเรามุ่งไปที่ว่าเป้าหมายคือทุกครั้งเนี่ยคือการเรียนรู้เนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าเรามุ่งไปแบบนี้เนี่ยมันปลายทางก็คือความสงบนั่นแหละ และสงบในที่นี้เนี่ยคือสงบของจริงด้วย การทำสมาธิเนี่ยคือต้องการความสงบแต่ว่าเป็นการสงบที่สงบจากนิวรณ์ใช่ไหม นิวรณ์คือสิ่งที่มันเป็นเครื่องสกปรกของใจเวลาเราจะทำความดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมากางกั้นไม่ให้เราได้บรรลุความดีเนี่ย ความ อยากบ้างถ้ามันไม่ได้ก็ขัดเคืองพยาบาทบ้างใช่ไหม บางทีถ้าไม่อยากไม่พยาบาทมันก็หดหู่ซึมเศร้าหงอยเหงาใช่ไหม เศร้าที่สุดคือเศร้าจากการที่มันโดดเดี่ยวหาสาระแก่นสารชีวิตไม่เจอเนี่ยใช่ไหมถีนมิทะเนี่ยตอนเนี้ย บางทีก็ฟุ้งซ่านใช่ไหมความดีก็ยังไม่ได้ทำไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็ทำไปซะเยอะแล้ว <laughs> มันก็รำคาญใจไปแบบนั้นแหละใช่ไหมแล้วสุดท้ายคือวิจิกิจฉาคือลังเลสงสัยคือเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า กรรมมีจริงไหมทำดีได้ดีไหมเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำสมาธิเนี่ยพระอาจารย์หลวงพ่อสอนไว้เยอะมากแล้วก็ดีมากๆแล้วก็ง่ายมากและเป็นวิธีลัดที่ดีที่ตรงมาก มันจะสงบจากนิวรณ์ได้เร็วที่สุดนี่คือเรื่องของสมาธิ เมื่อเราทำไปทำมาเนี่ยจิตใจในปีใหม่เนี่ยเราก็จะแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็มันก็จะปราศจากโรคใช่ไหมมันก็จะส่งผลไปถึงระดับของปัญญาคือความเข้าใจ เมื่อใจเราเนี่ยมันไม่มีโรคมองอะไรเนี่ยมันเห็นตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยใช่ไหม มันก็จะ สามารถที่จะเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยในจิตใจเราเนี่ยเราเป็นยังไง อัตตนาโจทยตานังเนี่ยจงเตือนตนด้วยตนจงโจทย์ตัวเองให้ได้จงตั้งคำถามกับตัวเองให้ได้จงตรวจสอบในทุกชีวิตในทุกวันของตัวเองเนี่ยพุทธพจน์บทนี้เนี่ย ถ้าเราจิตใจไม่สงบพอเนี่ยมันจะไม่เห็นตามความเป็นจริง แต่ถ้าเราจิตใจมันใสพอมันสงบพอมันมีพลังพลังจิตมันเพียงพอเนี่ยมันก็จะกล้าบอกตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกไม่ได้ดีอย่างที่แกคิดหรอก จริงๆในใจแกเนี่ยซ่อนอะไรได้ตั้งหลายอย่าง มายาในจิตแกเนี่ยมีตั้งเยอะแยะเราก็จะยอมรับจิตเราแล้วในทันทีที่เรายอมรับเนี่ยมันก็จะสอนเราแล้วเราก็จะเขาเรียกว่าปรับปรุงค่อยๆปรับปรุงพฤติกรรม มันจะมีความฉลาดทางปัญญาขึ้นมา เราจะเข้าใจว่าต่อให้เรารักษาศีลเนี่ยดีแค่ไหน ทำสมาธิจิตแข็งแรงขนาดไหนยังไงคนก็ด่าเราโยม ยังไงคนก็นินทาเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของปัญญาเนี่ยคือการรู้เท่าทัน โลกใช่ไหมในความเป็นสัตว์ของตัวเองในความเป็นสัตว์ของบุคคลอื่นในการพัฒนาเป็นคนของตัวเองในการพัฒนาเป็นคนของคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือในเรื่องของปัญญา เพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้เนี่ย ก็เลยเออเนาะเอาเรื่องนี้แหละบอกว่าถ้าจะพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องพูดไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญา ทีนี้ก่อนที่จะจบเนี่ย เอ่อเราคงได้เห็นสคสของพระอาจารย์หลวงพ่อเนาะ เนาะนิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา จริงๆคำนี้เป็นคำเก่าเมื่อประมาณเกือบร้อยปีก่อนเป็นคำที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนั่นแหละสมเด็จพระสังฆราช ท่านได้มาประพันธ์เป็นพุทธศาสนสุภาษิต แปลว่าบุคคลหรือว่าผู้ที่รู้ พระคุณของบุคคลที่ทำไว้เนี่ยถือว่าเป็นคนดีประมาณอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยท่านได้ฝาก ข้อคิดอันนี้ไว้ อาตมาได้ยินนะบ่อยๆที่ท่านจะบอกว่าถ้าเราอาศัยสิ่งใดแล้วเนี่ยก็ให้เรารักษาสิ่งนั้น เพื่อที่เราจะได้อาศัยสิ่งนั้นไปนานๆใช่ไหม จริงๆเนี่ยในเรื่องของความกตัญญูเนี่ยกตัญญูมันแปลว่ารู้สิ่งเป็นบุคคลก็ได้เป็นสิ่งของก็ได้เป็นนามธรรมอะไรก็ได้เป็นคำสอนก็ได้ที่เขาได้มีอุปการะแล้วทำไว้เสร็จแล้วสำหรับเราหรือสำหรับคนอื่นไง แล้วคำว่ากตเวทีเนี่ยเวทีแปลว่าประกาศนะโยมนะแปลว่าประกาศพระคุณประกาศคุณสมบัติของบุคคลคนนี้ ว่าเขาได้ทำดีมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีความกตัญญูเนี่ยรู้สิ่งที่ได้มอบคุณประโยชน์แล้วก็ได้ประกาศหรือสืบสานต่อยอด ในคุณธรรมความดีต่างๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ากตัญญูกตเวที และสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นนิมิตไงโยมนิมิตตังเนี่ยคือนิมิตหมายของบุคคลที่เป็นคนดี เขาบอกว่าเมื่อกี้อย่างพระอาจารย์สมโชคพูดเรื่องศรัทธา คือคำว่าศรัทธาเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่รู้สิ่งใดเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ควรจะเขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนในการเรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเราแข็งกระด้างซะแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้รับความรู้แล้วก็จะโดนเกลียดจากคนอื่นด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเออคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยหลายๆสิ่งเนี่ยดีมากๆเราก็มอบความไว้ใจให้แต่ว่าบางคำสอนที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้หรือปฏิบัติไม่ถึงเนี่ยก็ให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตัวใช่ไหมในการที่จะน้อมมาปฏิบัติแล้วไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการอ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าอาการแสดงออกของผู้มีปัญญา แต่การแข็งกระด้างการที่ไม่รับฟังเนี่ยมันคืออาการแสดงออกของผู้ที่อ่อนปัญญา นะไม่อยากพูดปัญญาอ่อนเลย <laughs> แต่ว่าพูดพูดที่อ่อนปัญญาแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะโยมนะ เอ่อเป็นสิ่งที่พระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยได้ฝากเอาแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ไปพิจารณากันในหลายๆแง่หลายๆมุม สุดท้ายปีนี้เป็นปีใหม่แรกตั้งแต่ที่อาตมาเกิดมาแล้วก็ไม่มีหลวงพ่อใน กายหยาบอะนะนะพระคุณยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่ากายหยาบเนี่ยหลวงพ่อไม่อยู่ อาตมามีสิ่งหนึ่ง อยากจะเล่าให้ฟังคือวันที่ไปรดน้ำศพพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย ได้เห็นสรีระของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังของพวกเราเนี่ย อาตมาก็บอกว่าอืม การนอนของหลวงพ่อคราวนี้เนี่ยเป็นการนอนที่สมบูรณ์แบบ เป็นการนอนที่ไม่ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาวนเวียนในวัฏสงสารอีกแล้วนึกออกไหมอย่างพวกเราเนี่ยนอนนอนไปเนี่ยเราต้องอาจจะต้องตื่นมาแล้วก็วันๆตื่นมาทุกข์ ตื่นมาสารวนอยู่กับเรื่องต่างๆใช่ไหมแต่หลวงพ่อเนี่ยไม่ตื่นมาเป็นแบบนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อนอนแล้วดับเย็นฉันใดขอข้าพเจ้าเป็นอย่างนั้นบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ขอให้ญาติโยมเนี่ยก็ลองพิจารณาแล้วกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็แปดโมงแล้วเนาะก็พูดมาพอสมควรแล้วก็สมควรพอแล้วนะแล้วก็สุดท้ายนี้ในปีใหม่ก็ขอให้คุณงามความดีนะขอให้คุณงามความดีต่างๆที่พวกเราได้มาประพฤติปฏิบัติที่พวกเราพยายามจะมาประพฤติตนเพื่อขูดเกลาราคะโทสะโมหะเพื่อให้ถึงความพ้นทุกข์ขอให้คุณธรรมเหล่านี้เนี่ยของทุกท่านเนี่ยจงเป็นพรย้อนกลับคืนสนองให้ญาติโยมทุกท่านแล้วก็พระคุณเจ้าด้วยนะครับนะทุกท่านนะนะได้รับแต่ความสุขความเจริญนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ
สา
สา
ธุ
ธุ
อ
อนุโม
นุโม ทา
ทา
มิ